งวดนี้ต้องโดนคอหวยแห่ส่องเลขประทัด ขอโชคไอ้ไข่ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภไปชมบรรยากาศการขอเลขเด็ดของไอ้ไข่ที่วัดศรีทรงธรรมนะคะอยู่ที่บ้านหนองกล้าหมู่ 6 ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะมีไอ้ไข่นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ โดยตลอดทั้งวันนะคะมีชาวบ้านนะคะเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะคะมาขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะหลังจากว่า วัด ศรีทรงธรรมนี่มีไอ้ไข่นะคะไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะคะชาวบ้านก็เลยมาขอโชคขอลาภกันนะคะยิ่งใกล้วันหวยออกนะคะ ก็จะมีคนเดินทางมาจุดธูปบูชาไอ้ไข่นอกจากนี้นะคะก็ยังมี ชาวอำเภอประจักษ์ ศิลปคมนะคะได้เดินทางมาจุดประทัดจำนวน 10,000 นัดนะคะบวงสรวงไอ้ไข่นะคะเพื่อขอโชคลาภกันนะคะ เมื่อจุดประทัดแล้วนะคะนี่เลยเขามาไหว้ไอ้ไข่บันดาลทรัพย์นะคะเมื่อจุดประทัดบวงสรวง ทุกคนก็ไม่พลาดที่จะจับตาดูเลขหางประทัดนะคะนี่เลยนะคะ เลขหางประทัดนี่เลยนะคะดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะมี825ส่วน2ตัวจะมี00นะคะบางคนก็บอกว่า09หรือ90นะคะเพราะว่ามันขาดตรงเลข ตัวแรกที่เป็นชุด2ตัวพอดีนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะบางคนอาจจะบอกว่า00ก็ได้บางคนก็ออกบอกว่า90ก็ได้นะคะนี่เลยนะคะเพราะมันขาดตรงตัวเลขตัวแรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะที่วัดศรีทรงธรรมนะคะ นี่เลยนะคะที่นี่มีไอ้ไข่นะคะคนก็จะมากราบไหว้บูชาก็จะมาลุมดูกันอย่างนี้นะคะนี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ